ที่มาทองและยาวกว่าครับยาวกว่าป้าตานิดยาสาวสวย
สืบสานทางเป็นจิตวิญญาณของ
นี่นะ อุโบสถสวยงามมากจริงๆนะครับ
สาธุขอให้ผู้ติดตามช่อง Mint ten Coin มีแต่ความสุขความเจริญเจ้าค่ะ สาธุ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ บี ที เอส ปากน้ำนะจ๊ะนะ
ค่ะ บี ที เอส ปากน้ำนะคะ สมุทรปราการนั่นเอง เรามาทำอะไรเฮีย
ใช่ เรามาวันที่มาเที่ยวงาน พระสมุทรเจดีย์จ้ะ
เขาเป็นงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์นะคะที่มีประจำทุกปีเลยทั้งหมด
ครับ
สิบสอง วัน สิบสอง คืน ใช่ไหมเฮีย
ใช่ ตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่
สิบสี่
โอเค
พฤศจิกายนนี้นะจ๊ะ
งั้นเราดูกันเลย
ไปเลยจ้ะ
ไปหอชมเมืองอยู่ตรงนู้น
เขาเรียกหอชมเมืองไหมหรอ
หอชมเมืองอยู่ตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่า หอนาฬิกา หอนาฬิกาจังหวัดสมุทรปราการ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ไป บี ที เอสประตูหก นี่นะครับ หอนาฬิกาเมืองปากน้ำนั่นเอง โอเค เดิมถึงแล้วเนี่ย เจไม่เคยมาก่อนใช่ไหมจ๊ะ
ไม่เคยค่ะ
เจจ้ะ
อุ้ยหนูอยากเล่นน่ะ
โอ้โห
ไม่คือในแถวบ้านหนูก็มีงานประจำปีตอนปลายเดือนนี้ตอนช่วงลอยกระทง
ใช่ จ้ะ
ที่ฉะเชิงเทราแต่ว่าตอนนี้เรามาที่นี่กันก่อนเพราะที่นี่เขาจัดเร็วกว่าเนาะ
เออฮะ
แล้วทุกปีอะพวกงานอะไรนะกาชาดหรืออะไรต่างๆน่ะ
อือฮึ
เขาจะมีทั้งรถไต่ถังมีทั้งรถบัมอะไรอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วนึกออกปะ
อืมเข้าใจ
ม้าหมุนต่างๆอุ้ยบ้านผีปอบหรือบ้านผีสิง
นี่บ้านผีสิง
เขาเขียนบ้านผีแหละบ้านผีปอบ
บ้านผีปอบ นี่
เขากำลังจะเปิด
มีรถเด็กด้วยเนี่ยดูรถไต่ถังเนี่ย
เออ อ่า เขาเขียนค่าเข้าไหมเท่าไหร่
ไม่เขียนนะคะ
งานเขาจะประมาณกี่โมงแต่ว่าบางร้านเขาก็ขายแล้วล่ะเชื่อหนูปะ
ใช่ใช่ร้านขายของเขาขายกันแล้ว
อ่า
มีสอยดาว ใช่ไหมนี่บิงโกอยู่ตรงนี้
อ่า ใช่ใช่ บิงโกนี่บิงโก
นี่ห้าใบสี่สิบเลือกได้
ห้าใบสี่สิบอุ้ยดีนะ
โอ้
ถูกด้วยนะ
ใช่ดูตุ๊กตาน่ารักมาก
ห้าใบเนี่ยได้ตั้งห้าใบ โอ้ห้าใบสี่สิบแล้วตุ๊กตาน่ารักทั้งนั้นเลย
เด็ดอ่ะ
สาธุขอให้วันนี้เล่นบิงโกแล้วชนะเลย
คนดวงไม่ดีอย่างเงี้ยจะได้เหรอ
เอาเฮียเอาดวงเฮียมาไง
อุ้
อาจจะดวงดีก็ได้
ยมีการปล้นดวงคนอื่น
เออฉันปล้นดวงเฮียนั่นแหละ
มีปล้นดวง
อ่ะลืมอย่าอย่าลืมวันนี้เห็นหนูมิ้นสวยผิดปกติไหมเนี่ยมีต่างหูน่ารักน่ารักปะ
คน นั่นน่ะน่ะ
เอา
มี supporter
อภินันทนาการจากใครเฮีย
โกไนท์
โกไนท์เนี่ยก็คือคุณอาของเฮียนั่นเอง
<laughs>
อ
โอ้ของเล่นเยอะจัง
ขอบพระคุณนะคะบอกขอบพระคุณโกไนท์นะคะ
จ้ะ
จากหนูมิ้นขอบคุณที่เอ็นดูหนูค่ะ
เนี่ยตุ๊กตงตุ๊กตาระบายสี
เธอก็รู้ว่าเธอก็รู้ว่าฉันชอบทำอะไรแบบนี้แต่ฉันเป็นคนอ่าสมาธิสั้นเหมือนแป๊บนึงอุ้เบื่อแล้วอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ๋อ
ทำอะไรแป๊บๆเอาเบื่อ
นี่ต้องมาดูของกินกันขอบขอบ
อุ้ยเขาเริ่มตั้งกันแล้วนี่เรามาบ่ายสามนะ
ใช่ เออเขาก็เริ่มแล้วคืนนี้ก็เตรียมตัวกันแล้ว
อ่า คืนแรกเลยนะวันนี้ที่มาเนี่ยสาม
ใช่
วันที่สามคืนแรก
โอ้ ยนี่อะไรเนี่ย
ขนุน กลิ่นเหมือนขนุน
จำปาทอด
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ใช่กลางคืนเขาปิดถนน
อ่า เพราะคนต้องเดินทั้งสองฝั่ง
นี่ของกินแบบจุกๆนะจ๊ะเกาลัดก็มา นี่เกาลัดเยาวราช
ระวังหม้อใกล้ๆเดินดีๆ
เห็นแล้ว นี่ครับ นี่ขนมหม้อแกง ไก่ทุ่งไก่ทอดก็มาของทอดก็เต็ม นี่ขนมขบเคี้ยวเพียบ
ความจริงเขาก็เตรียมพร้อมขายกันแล้วนะเฮียนะ
ใช่เขาเตรียมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ่า
ขายเป็นลูกๆเลยมะพร้าวถอดเสื้อ น่ากินอ่ะ
อุ้ยอันนี้ตอนเด็กๆหนูชอบกินตอนเด็กๆมันเป็นปลาหวานๆนะเฮีย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าปลาหวานแม่กอง
อ๋อใช่
นี่
มันเป็น ขนมของฝากเยอะมากเลยสไตล์แบบว่า
ใช่
ของฝากเนาะ
อืม
ใครมาเที่ยวนี่ว่าแบบต้องการของฝากไปฝาก ญาติพี่น้องนี่โหจุใจเลย
ถูกใจ
โอ้ถูกใจเลยอ่ะ
มีทุกสิ่งให้คุณเลือกสรร
ใช่
โชคอำนวยมาทุกที่ไม่มีที่ไหนที่เขาไม่ไป ถามก่อนว่าเขาไม่ไปที่ไหนบ้าง
เฮ้ยแต่เขาเตรียมพร้อมมากเลยนะ
เออ
คือเขาเลี้ยงพร้อมขายแล้ว
พร้อมขาย อุ้ยโรตีสายไหมว่ะ
เฮ้ยแบบที่เธอชอบด้วยนี่แป้งแบบเนี้ย
ไม่ใช่นี่แป้งธรรมดา
เอ้าเธอไม่ได้ชอบแป้งแบบนี้หรอ
ชอบแป้งโรตี
อืม
อืมไข่ปลาหมึก คนที่ชอบของทอดของอะไรนี่คือถูกใจมาก เฮ้ย
ใช่
นี่อะไรเนี่ย
น้ำอะไรอ่ะ
ลูกชกคืออะไรไม่เคยกินมาก่อน
คืออะไรวะ
ลองกินนะแก้วหนึ่ง
น้ำลูกชก
เอาแก้วหนึ่งครับ
ขอโทษค่ะ
นี่ครับ
เขาเรียกน้ำใบเตยเหรอเฮีย
ใช่น้ำใบเตยแล้วมันใส่เม็ดลูกชก
แล้วลูกชกคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จำเหมือนกัน นี่จะมาก
อือฮึ มันคือน้ำใบเตยแต่ว่าลูกกลมๆนี่คือลูกชก
ใช่ต้องกินลูกชกเอาช้อนตักลูกชกขึ้นมากิน
อืมแต่หนูชอบตรงน้ำใบเตยแล้วอ๋อไม่รู้จักจริงๆค่ะ
นี่
อ่าลูกชกนะ
อืม ลูกตาล
เหมือนลูกตาล
อืม นี่สามสิบปีออกลูกครั้งเดียว
อืม ยอด
มาละนี่หมูทอด อืมหมูทอดน่ากินมาก
มีข้าวห่อหมกด้วย
เออห่อหมก ของโปรดเธอเลยนี่ใช่ไหมห่อหมก
เธอก็รู้ว่าฉันชอบกินห่อ
ไก่ไร้กระดูกไก่ทอด ครับ โหมางานนี้นี่คุ้มแน่นอนอ่ะ
ฝั่งนู้นมีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเต็มเลย
เออ ข้าวหลามก็จัดเต็มอ่ะ มาจากครัวคุณต๋อยด้วยจิ๊บจิ๊บหม้อแกง โอ้โห ของกินของทอดนี่มาแน่นๆนะ มาลงแมลง
ฝั่งหนูถือได้ไหม
ไม่เป็นไรจ้ะดูแมลงเต็มๆลูกน้ำผึ้งนะจ๊ะไก่อบน้ำผึ้งดูโหแดงแป๊ดๆกินอ่ะ
คือมิ้นจะบอกว่าตอนเด็กๆกับมิ้นมิ้นกินมิ้นกินหม้อแกงบ่อยมาก
เธอชอบกินหม้อแกงฉันรู้
ใช่
เด็กวัยเด็กผู้ชอบกินหม้อแกง
ใช่แต่แต่พอโตมามันมันอ้วนง่ายก็เลยไม่กิน
อันแน่โตมาอ้วนง่าย
แต่แต่ตอนเด็กๆแต่ตอนเด็กๆมันไม่อ้วนไงก็เลยกิน
นี่คืออะไรปังแลบลิ้น
เขาเขียนว่าแปลงแลบลิ้นอ๋อมันเป็นแบบว่า
เป็นไส้กรอกมาเหมือนลิ้นแลบอ่ะ
ไส้กรอก อ่าอ่าอ่า
ครับ นี่อยากกินแมงกะพรุนลวกจิ้มเนี่ย
แมงกะพรุนลวกจิ้ม อยากกินปะ
กินเดี๋ยวกลับมากินก่อนขอเดิน
อ่ะ
ขอเดินดูก่อน ไม่อร่อยไม่อร่อยไม่คิดตังค์นะแต่ต้องโอน
อ่า
นี่ขนาดยังไม่ดึกนะเนี่ยคนเริ่มเดินแล้วอ่ะ
ใช่ก็แบบผู้ปกครองรับลูกจากโรงเรียนแล้วก็มา
ใช่
ลูกอมใหญ่มาก
เออ
เหมือนตอน
จะเอาไว้กินหรือไว้ทุบหัวคน
<laughs>
นี่สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
อ่า
น้ำก็มาเต็มเลยเนาะ นี่ไง ดื่มได้ดื่มดี
อือหือ
เฮ้ยขนมหวาน
กะละมงกะละแมเพียบ
อีหยังกระช่าง
กะละแมเพียบเลยจ้ะ
เออ ดู มาเต็มเต็มมากะละแม
เป็นยังไงอ่ะ
ก็เหมือนเป็นข้างในเป็นไส้ช็อกโกแลตไงข้างบนเคลือบใช่
ใช่เหรอ อ๋อใช่ใช่มันมีแตกให้เห็นเนี่ย
ใช่
อืม
นี่ข้าวตังหน้าหมู ครับ นี่กะละแมเขาย้อยนะ กะละแมนมชมพู นี่ ร้านใหญ่ร้าน ร้านชื่อดังก็มาเต็ม
ตรงนั้นวัดอะไรเฮีย
วัดพิชัยสงคราม
อ๋อตรงนั้นเหรอ
ที่เราจะไปอ่ะใช่
ไปไหม
ไปสิไปสิ
อืมร้านขนมปัง
หืม
ร้านขนมปัง
อุ้ยเขามาทุกที่จริงๆนี่ร้านนี้อร่อยนะ
ถ้าแถบพระนครเนี่ย
ใช่ทาไข่พระนครร้านนี้อร่อยมากต้องซื้อไปฝากป้า ร้านนี้นี่ไปทุกงาน อร่อยด้วย
จำได้อันที่เป็นช็อกโกแลตอ่ะเคยกิน
จำได้ใช่ถามว่าไม่มีอะไรขายดีกว่ามอไซค์ขายถ้ามีรถจอดได้ก็ขายรถด้วย
ใช่อันนี้จอดขายมอไซค์เลยจ้ะ
ไม่ธรรมดา นี่นะจ๊ะมาถึงแล้วนะจ๊ะวัดพิชัยสงคราม เป็นวัดมีตั้งแต่ปลายสมัยอยุธยานะครับ นี่ โอ้โห นี่นะครับอุโบสถสวยงามมากจริงๆนะครับ นี่ครับเจดีย์นะครับสามอายุสามร้อยกว่าปีนะครับอันนี้ช่วงนี้ก็มีการเปิดนะครับให้เข้ามานมัสการกันได้ภายในเจดีย์นะจ๊ะ สมเด็จทัตนะครับพระยาบรม มหาพิชัยญาตินะครับ เข้ามาในเจดีย์แล้วด้วย เจดีย์ที่มีอายุ เจดีย์
แล้วคนเขาก็จะขอโชคขอลาภ
ครับ
ของานของการเขาก็จะเอา ตังวางไว้บนฝ่ามือท่าน
นี่เราสตางค์เนี่ยไว้ที่มือท่าน จะมาขอพรกันนะครับ
สาธุขอให้ผู้ติดตามช่อง mint ten coins มีแต่ความสุขความเจริญเจ้าค่ะสาธุ
มีการเปิดพระเจดีย์นะครับให้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับภายใน เข้ามาขอพรพระกันได้ที่นี่นะจ๊ะสาธุ
สาธุ
สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ เดิมในชื่อวัดโพ
ประวัติวัดพิชัยสงครามอู้ตรงนี้ก็มีที่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะจำลองจำลององค์หลวงพ่อโสธรปะ
อ๋อ เทียมนะครับ
มีทั้งหลวงตรงเนี้ยมีทั้งหลวงพ่อบ้านแหลม หลวงพ่อโสธรและหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่คือมีสามองค์
หน้าบนหนบนะก็มีพระพิฆเนศนะครับ ปางประทานพรนะฮะอยู่หน้ามณฑป หลวงพ่อโสธรนะฮะ
ไปตรงไหนต่อคะ ทำบุญแล้วสบายใจค่ะรู้สึกมีความสุขจังเลย
รู้สึกดีใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ทำบุญแล้วลมดีใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะอุ้ย
เรามาเดินดูกันต่อ
ลืม
ถ่ายแล้วพระพิฆเนศนี่ปางประทานพรนะจ๊ะ นี่หน้ามณฑปหลวงพ่อโสธร อาเจก็ หยุดไม่ได้จริง
โอมศรีคเนสายานมหาโอมศรีคเนสายานมหาโอมศรีคเนส พอไหว้องค์พระพิฆเนศเสร็จหนูนึกถึงอะไรปะ
นึกถึงอะไร
แบงค์ดอลลาร์หล่นลงมาใส่ตัวแบบว่า แบงค์แบบแบงค์ดอลลาร์เลยนะ จริงๆอยู่ๆกลายเป็นคิดอย่างนั้นได้ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นแบงค์ในสมองกลายเป็นเห็นแบงค์ดอลลาร์ขึ้นมาเธอ
จ้ะ นี่ยังเย็นๆอยู่ยังไม่ดึกนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้
ถ้าเรือทางฟ้าก็มีตลาดสดที่เขาขายอยู่ประจำอยู่แล้วนะคะ
ผลไม้
เขาจะขายอยู่ตรงนี้ประจำอยู่แล้วตลาดสด
นี่ครับค่าเรือหกบาทถูกจริงๆพอลำใหม่มาลำลำเก่าออก
ลำเก่าออกลำใหม่มา
ใช่ลำเก่าลำใหม่มาพูดผิด
สรุปว่าเราจะข้ามนะ
yes
อ่า กลัว กลัวขากลับไม่มีเรือกลับ
คนนี้ขึ้นเรือกันเพียบๆโอ้แต่งตัวกันชุดธงชุดไทยนะครับมาทำงานมางาน ปากน้ำมารำงาน ในช่วงทอล์กกับเจ้นะฮะ เจ้เป็นไรครับ
ใช่ค่ะ หิวกลัวไปแล้วไม่มีอะไรกินแล้วกลับมาลำบาก
ท่ากันดีกว่า นี่นะจ๊ะเราก็มาถึงท่าเรือนะจ๊ะข้ามมา ฝั่ง
รู้สึกแบบกลัวๆเออกลัวเรือ
ตัวเรือเหรอ
ไม่ค่อยชอบนั่งเรือแกก็น่าจะรู้ว่าฉันไม่ชอบนั่งเรือ ฉันกลัวตกน้ำตายเพราะฉันว่ายน้ำไม่เป็น เมื่อกี้ตอนที่แกข้ามมาแกข้ามได้ฉันอ้าขาเป็นวาเลยเพราะว่า เรือมันลอยออกห่างขอบเห็นไหมแล้วฉันใจก็ตุ๊ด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 กูจะตกน้ำตายไหม คิดแบบนั้น ใช่เพราะว่าเรือตอนจอดท่าหนูอยากจะรอให้มันจอดสนิทแต่ว่าเฮียไปแล้ว หนูก็เลยต้องรีบออกตัวข้ามโดยที่เรือกับท่ากับเรือห่างกันขนาดเนี้ยแล้วหนูต้องอ้าขาขนาดกว้างเป็นสิบอย่างเงี้ยอ้ากว้าง นี่คือเข้างานแล้วนะเนี่ย
เออ
คือคือถนนตรงนี้ก็คือเข้างานแล้วเฮีย
ใช่
เราไม่ต้องนั่งนั่งรถอะไรแล้ว
ขนมปังฟักทอง น่ากินจังเลยอ่ะ
น่ากินไหม แกกินเป็นเหรอถ้าไม่เห็นอยากกินแกกินสาลี่เลย
กินกินถ้าอะไรที่เป็นฟักทองฉันก็กินนะนะ โอ้ยงานนี้ยิ่งใหญ่จริงๆจ้ะ มีจับเบอร์ด้วย จับเบอร์จับเบอร์ ขนมจีน
ขนมจีน
ราคามิตรภาพสี่สิบบาท นะ
ใช่หน้าตายั่วยวน
อ๋อเด็กนักดนตรีรอเลย
โอ้ยอยากถ่ายเด็กจัง
อ่า เล่นดนตรีไทยนี่ว่าร้าน ขายพัดลมนะพัดลมเยอะจริงๆนี่ไง
ไม่ใช่ของอีสาน
เอาเปล่า
เอาแบบเปรี้ยวเอาแบบเปรี้ยวอ่ะ
เอาแบบเปรี้ยวจ้ะ โอ้ ผัดหมี่โคราช ผัดหมี่โคราช
ไส้กรอกเขาน่ากินมากเลยนะเฮีย้
โอ
อันนี้ผัดหมี่ผัดหมี่
มาจ้า ผัดหมี่น่ากินเลยนะจ๊ะ
น่ากินทุกอันอ่ะ แบบเอาแบบเปรี้ยวมาใช่ปะ
ใช่
อืมอร่อยนะ
ขอกินคำหนึ่ง
แต่ว่าเขาไม่ค่อย เขาไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่
อืมดี ไม่ต้องเปรี้ยวเยอะ
อืมแต่เปรี้ยวไม่เยอะ
มาแรงบินบอด
แหล่งโปรตีนเท่านั้น
มาร้านเดียวเอาทุกอย่างจ้า
อืม
มีก๋วยเตี๋ยวจ้ามีของที่เธอชอบเลยนะจ๊ะ
มากเท่านี้เดียว
โอ้ นี่ไงร้านนี้น่าจะมี
ใช่
แน่นอนยี่สิบบาทด้วย
น่ารักอ่ะน่ารักด้วย นี่เนี่ย
มันเล็กจิ๋วนะ
แต่มันเล็กไปอ่ะแต่สวยนะแต่มันเล็กจัง
โอ้ เอาอันใหญ่ๆหน่อยโอ้ เธอนี่ไง อันใหญ่เลยใช่
เนี่ยดูอันนี้ดิเอาสามคู่เลย
อุ้ยสวย
สามคู่เลยนะ
โอ้
เนี่ยใหญ่ๆเงี้ยดี
โอ้ รวมแล้วร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบาทมีแต่ติดหัวเนี่ย แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอก เพื่อความสวยงาม
ใช่แล้วเธอชอบฉันทำผมแบบนี้ปะล่ะไหนบอกมา
ชอบเธอทุกอย่างทำผมไงโกนหัวก็ชอบ
เธอไม่ชอบฉันตอนฉันเกี้ยวฉันรู้
นี่เจลลี่
เจลลี่
เจลลี่ร้านนี้แหววมาก นี่ไงขนมปังซื้อขนมปังก่อน
ไปซื้อขนมปัง
ขนมปังให้ป๊าป๊าก่อน
อ่า
เจ๊อะไรจ๊ะ
ขนมจีนใช่ไหม
เจน
อืม
เอาเลยสั่ง สั่งแล้วนั่งเลยจ้ะ
มีน้ำยาอะไรบ้างคะ
นี่ ข้าวหมูกรอบข้าวมันไก่ ไข่ก็มีนะจ๊ะเนี่ย
นี่ขนมยาน้ำจีนน้ำยากะทิของหนู
โอ้ยน้ำยากะทิ เฮียก็เป็นข้าวหมูกรอบ หมูย่างเกาหลี
คือหมูกระทะนั่งกินข้างในนั่น
โอ้นั่งกินกันข้างในเลยจ้า เต๊ะ
เดี๋ยวเซะ
เล่นได้ปลาได้นะจ๊ะ
เว้นได้ปลาได้นะจ๊ะ โอ้แต่ ใส่ไม้ร้านนี้นี่ บัลเลอร์เทอร์ยี่สิบบาทถูก
อัมเลอร์
อืม หมูย่างเกาหลีที่ท่านที่ไม่เคย
กินไหมจ๊ะ กินไหมจ๊ะหมูย่างเกาหลี
หมายเลขเบอร์ยี่สิบแปด หลายเลขแล้วนะดูให้ดีที่ยายพลาดรางวัลใหญ่นะจ๊ะยี่สิบเก้าจ้ะ
ขนมโบราณ เจ๊โหด
ของแกไม่มีเหรอ
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
นี่ นี่ ยี่สิบเก้า
โอ้
เราอด เราอดนะจ๊ะ
ซึ่งจะเลขสิบสี่นะคะเลขใหม่เรายังไม่ประกาศ
ไออันนี้รอบนี้เหี่ยวเป็นคนเลือกไปขอให้สำเร็จด้วยเถิด
ไหมว่ามีเบอร์สามนะจ๊ะนาโต้บิงโต จะนั่งได้เลยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลยแจกตัวใหญ่แจกตัวใหญ่
โอ้โหหน้า อ๋อ
สืบสานทางเป็นจิตวิญญาณของ
ไปดูข้างในนี้บ้างนะคะ
อุ้ย ไฟสวยจริงๆนะฮะ นี่มานั่งเล่นกัน ไฟงามสวยสด
เฮ้ยเฮียดูงาน งานฝั่งที่เราเพิ่งข้ามฝั่งมาดิดูไฟสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ โอ้ฝั่งนู้นสวยมาก
โอ้ที่เราข้ามฝั่งที่เราไปมาเมื่อต้อนเย็นอ่ะ
โอ ย
มาทองและยาวประคับยาวป้าตามียาสาวสวย
โหล กลัวทำไมขนาดนั้น
ถ้าเขาปล่อยไต่ขึ้นมาสูงมากเลยนะเฮียเห็นปะ
ตายมินกับนี่
โอ้
ไก่ บรรยากาศคนแน่นจุกๆเลยนะจ๊ะ คนนี่เยอะจริงจัง อุ้ยจบกันอีกวันหนึ่งแล้วจ้า
นี่ ที่เฮียอีกมาเลยงานสนุกไหมเฮีย
สนุกมากกิจกรรมเยอะมากคนก็หลากหลายมาก
วันนี้ วันนี้มิ้นขอโทษนะคะที่งี่เง่าตอนช่วงเรือเพราะว่ามิ้นร้อนค่ะตอนช่วงข้ามเรือค่ะต้องขอโทษที
มิน มินกลัวน้ำ
ก็ไม่ว่ายน้ำไม่เป็นนะ
โอเคจ้ะ อย่าลืม
อ่าฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง mint ten coins เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นกับเฮียในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ
จ้า
จ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย